สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมารายงานราคายางพาราประจำวันที่ 6 เดือน 6 ปี 2566 นั่นเองครับอันดับแรกเริ่มมาดูกันที่ราคาน้ำยางสด DRC ไม่ต่ำกว่า 35% หน้าโรงงานวันนี้กิโลกรัมละ 43.70 บาท สำหรับวันนี้ก็ดีขึ้นเล็กน้อยปรับตัวบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 0.10 นั่นเองครับสำหรับราคาท้องถิ่นก็จะอยู่ที่ 40.80 บาท นั่นเองครับยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3% ราคาจะอยู่ที่ 47.27 บาท ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 0.67 นั่นเองครับราคาท้องถิ่นอยู่ที่ 43.27 บาท ยางแผ่นรมควันชั้น 3 ไม่อัดก้อนราคา 50.15 บาท สำหรับวันนี้ราคายังทรงตัวอยู่กับที่นั่นเองครับราคาท้องถิ่นก็อยู่ที่ 47.15 บาท ยางก้อนถ้วย DRC 100% วันนี้ 40.90 บาท ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยที่ 0.08 นั่นเองราคาท้องถิ่นอยู่ที่ 37.90 บาท ยางก้อนถ้วย DRC 50% สดวันนี้ 20.45 บาท ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อย 0.40 ราคาท้องถิ่นอยู่ที่ 17.45 บาท ยางก้อนถ้วย DRC 55% พักชั่วโมง 22.49 บาท ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยที่ 0.4 นั่นเองครับสำหรับราคาท้องถิ่นอยู่ที่ 19.49 และยางเครปยางก้อนถ้วยวันนี้ 24.44 บาท ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 0.04 ราคาท้องถิ่นอยู่ที่ 23.37 บาท นั่นเองครับและสุดท้ายนี้ผมก็จะพาพี่น้องไปชมตารางการซื้อการขายยางพาราของต่างประเทศกันเลยนะครับ